สวัสดีครับ ผมเด็กชายวนัส ดำรงเมือง เลขที่ 19 ม.3/1 และวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของดาวพลูโต คุณรู้จักระบบสุริยะไหม แล้วมีดาวกี่ดวง ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน แล้วคุณรู้จักดาวพลูโตไหม อย่างแรกคุณต้องย้อนไปตอนปี 2473 ไคลด์ ทอมบอ เขาเป็นผู้ค้นพบดาวพลูโตเมื่อ 18 กุมภาพันธ์ 2473 ซึ่งอยู่ห่างจากโลก 38.46 หน่วยดาราศาสตร์ หรือประมาณ 7,400 ล้านกิโลเมตร และดาวพลูโตก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะดวงที่ 9 แต่แล้วเมื่อปี พ.ศ. 2549 โดยสหพันธ์ดาราศาสตร์สากลหรือย่อว่า IAU ได้ทำการโหวตว่าดาวพลูโตควรอยู่เป็นดาวเคราะห์ต่อหรือไม่ ซึ่ง IAU ได้ตั้งกฎ 3 ข้อ 1. ต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ 2. ต้องมีมวลมากพอที่ทำให้ตัวเองเป็นทรงกลม 3. ต้องไม่โคจรไปทับกับโคจรดาวดวงอื่นหรือชนกัน แต่มีข้อหนึ่งที่ดาวพลูโตทำไม่ได้ นั่นคือข้อ 3 เพราะเนื่องจากดาวพลูโตมีการโคจรทับกับดาวดวงอื่น จึงทำให้ IAU ทำการให้ดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์แคระ แต่ทางนาซาก็ยังเดินหน้าที่จะสำรวจดาวพลูโตต่อไป เลยส่งยานที่มีชื่อว่า New Horizons ไปสำรวจที่ดาวพลูโต ผมขอเสริมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เรื่องของผู้ค้นพบดาวพลูโต ไคลด์ ทอมบอ เขาเป็นหนุ่มอเมริกันวัย 24 ปี ที่มีฐานะยากจนแต่ฝันที่อยากจะเป็นนักดาราศาสตร์ วันหนึ่งเขาได้ไปค้นพบดาวดวงน้อยนี้โดยบังเอิญ ขณะที่เขากำลังสำรวจท้องฟ้าที่หอโลเวล ซึ่งต่อมาเขาได้ตั้งชื่อให้มันว่าพลูโต และกลายมาเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 9 ของระบบสุริยะ ส่วนทอมบอก็ได้รับรางวัลเป็นการต่อทุนการศึกษา จนเรียนจบด้านดาราศาสตร์สมความตั้งใจ